สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องข่าวร้อยเอ็ดกับช่องข่าวกมลเคเบิลทีวีและติดตามรับชมได้ทางช่อง 45 CZ New ภาคอีสาน HD จานดาวเทียม IPM หรือจานสีส้ม วันนี้พบกับดิฉันวิภาวานันทศรีโดยมีรายละเอียดดังนี้ค่ะ ร้อยเอ็ดประชุมคณะกรมการจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการหัวหน้าหน่วยงานและนายอำเภอ ครั้งที่ 11 ประจำปี 2564 เมื่อวานนี้เมื่อเวลา 9:30 น.นายภูสิทธิ์สมจิตผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานการประชุมคณะกรมการจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการหัวหน้าหน่วยงานและนายอำเภอประจำเดือนพฤศจิกายน 2564 ครั้งที่ 11/2564 ที่ห้องประชุมพระมหาเจดีย์ชัยมงคลชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ด โดยมีนายชเวงศักดิ์พลเยี่ยมนายชนาถชัชวาลวงศ์นายสนองดลประสิทธิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการหัวหน้าหน่วยงานรัฐวิสาหกิจนายอำเภอและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม และได้มีการถ่ายทอดการประชุมผ่านทางระบบ Zoom Meeting ไปยังส่วนราชการหน่วยงานต่างๆในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดด้วย โดยก่อนการประชุมผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดได้อ่านสารรณรงค์ยุติความรุนแรงต่อเด็กสตรีและบุคคลในครอบครัวเนื่องในวันรณรงค์ยุติความรุนแรงต่อเด็กและสตรีประจำปี 2564 เพื่อเป็นการสร้างความตระหนักความเข้าใจให้ภาครัฐเอกชนและภาคประชาชนได้เห็นความสำคัญของปัญหาความรุนแรงต่อเด็กและสตรีพร้อมมีส่วนร่วมในการป้องกันแก้ไขปัญหาหากทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาจะส่งผลให้เกิดการป้องกันจัดการปัญหาความรุนแรงในสังคมได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ทั้งนี้นายภูสิทธิ์สมจิตผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดกล่าวว่าให้นำงานที่สำคัญของแต่ละหน่วยงานมาเป็นนโยบายของจังหวัดในส่วนงบประมาณให้แต่ละหน่วยงานเสนอแผนงานโครงการจังหวัดแบบเร่งด่วนเพื่อได้นำไปปฏิบัติให้ถูกต้องและให้ความสำคัญในเรื่องของยาเสพติดการจัดการขยะและความยากจนของพี่น้องประชาชนส่วนเรื่องโควิด -19 ภายในจังหวัดร้อยเอ็ดให้ส่วนราชการบุคลากรทางการศึกษาและนักเรียนฉีดวัคซีนให้ได้ตามเป้าหมายเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับผู้ปกครองและในเรื่องการเปิดเมืองท่องเที่ยวจังหวัดร้อยเอ็ดจะมีการจัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกเดือนเพื่อส่งเสริมให้นักท่องเที่ยวเดินทางมาเที่ยวในเมืองร้อยเอ็ดโดยต้องปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคโควิด -19 ของสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด
ท่านแรกท่าน
และเกษตรกรโดยแท้ ยินดีเป็นหน่วยบริการงานวิชาการด้านองค์ความรู้ต่างๆที่เกี่ยวข้องตั้งแต่วันที่ 9 พฤศจิกายนครับ ภูมิลำเนาเป็นคนจังหวัดกาฬสินธุ์โดยกำเนิด ในนามของสำนักงานสหกรณ์จังหวัดร้อยเอ็ด
ต่อเลยฮะท่านผู้อำนวยการการยางครับ
เรียนท่านผู้ว่า
ที่เคารพนะครับ เพื่อนผู้ส่วนราชการทุกท่าน กับผม นายเฉวงศักดิ์
ของจังหวัดของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และทุกกระทรวงทบวงกรม ด้วยความเต็มใจจะร่วมสร้างสรรค์
ต่อกันที่ร้อยเอ็ดเร่งรัดติดตามการใช้จ่ายเงินงบประมาณรายจ่ายจังหวัดประจำปีงบประมาณ 2565 เมื่อวานนี้เมื่อเวลา 9:30 น.นายภูสิทธิ์สมจิตผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานการประชุมเร่งรัดติดตามการใช้จ่ายเงินงบประมาณรายจ่ายจังหวัดร้อยเอ็ดประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 ครั้งที่ 4/2564 ที่ห้องประชุมพระมหาเจดีย์ชัยมงคลชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ดพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการหัวหน้าหน่วยงานรัฐวิสาหกิจนายอำเภอและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม โดยจังหวัดร้อยเอ็ดได้แต่งตั้งคณะกรรมการเร่งรัดติดตามการใช้จ่ายเงินงบประมาณรายจ่ายจังหวัดร้อยเอ็ดประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 ประกอบด้วย 3 คณะคือ คณะกรรมการอำนวยการทำหน้าที่เร่งรัดให้ส่วนราชการจัดทำแผนปฏิบัติงานและแผนการใช้จ่ายเงินงบประมาณสามารถก่อหนี้ผูกพันและใช้จ่ายเงินงบประมาณให้เป็นไปตามเป้าหมายการเบิก คณะกรรมการกำกับดูแลการเบิกจ่ายเงินงบประมาณขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทำหน้าที่เร่งรัดให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจัดทำแผนปฏิบัติงานแผนการใช้จ่ายเงินงบประมาณและใช้จ่ายเงินงบประมาณให้เป็นไปตามเป้าหมาย และคณะกรรมการให้คำปรึกษาแนะนำด้านการจัดซื้อจัดจ้างด้านช่างและวิศวกรรมมีหน้าที่ให้คำปรึกษาแนะนำกฎหมายระเบียบและขั้นตอนเกี่ยวกับการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐให้กับส่วนราชการและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเพื่อให้สามารถปฏิบัติงานได้ถูกต้องรวดเร็วและมีประสิทธิภาพต่อไป ทั้งนี้ที่ประชุมได้ติดตามเร่งรัดการใช้จ่ายเงินงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 ครั้งที่ 4/2564 เพื่อติดตามการใช้จ่ายเงินงบประมาณประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 เพื่อรับทราบปัญหาและอุปสรรคในการดำเนินงานของส่วนราชการร่วมกันแก้ไขปัญหาและเพื่อให้ส่วนราชการสามารถก่อหนี้รายจ่ายลงทุนและเบิกจ่ายให้แล้วเสร็จทันภายในกำหนดอันจะส่งผลให้การใช้จ่ายเงินงบประมาณเป็นไปตามเป้าหมายที่คณะรัฐมนตรีกำหนดต่อไป
จริงๆแล้วเพราะฉะนั้นอาจจะไม่เป็นไปตามกำหนดแต่ก็ไม่ควรที่จะ ทิ้งห่างมากนักนะครับ อันแรกเลยคณะกรรมการอำนวยการก็มีผมเป็นประธานเรื่อย นะครับ ต้องแข่งกับเวลาต้องตื่นตัวตลอด ผมถ้าท่านมีเหตุจำเป็นผมไม่ว่าครับแต่ต้องเป็นเหตุจำเป็น มันก็น่าเสียดายนะตรงนี้ นะครับ อันนี้คือที่มาที่ไปของเกม ที่ผ่านมา ไม่ใช่นะครับเดี๋ยวท่านจะรู้เอง ถ้าท่านทำไม่เป็นไปตามที่นั่ง ถ้าท่านอยาก ถอนตัวออกจากจังหวัดท่านบอกเลยนะครับงบฟังก์ชัน บอกเป็นผู้ว่าการจังหวัดร้อยเอ็ดเรื่องมาก ต้องให้ทำแผนต้องให้เร่งรัดต้องมีการประชุมติดตามภาพรวมไปมันก็เลยทำให้เรื่องของการเร่งรัดการใช้จ่ายทำให้มีการผ่อนคลายงบ เจอเรื่องของเหตุการณ์โควิดเข้า นะครับก็เลยทำให้ต้องเลื่อนการใช้จ่ายออกมาหรือเวลาการพิจารณาจัดสรรเงินอุดหนุนเฉพาะกิจในงวดที่2และงวดที่3
ต่อกันที่สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดร้อยเอ็ดหารือเรื่องการสื่อสารที่สำคัญตามแนวทางการขับเคลื่อนนโยบายและแผนปฏิบัติการประชาสัมพันธ์แห่งชาติระดับจังหวัดวันนี้เมื่อเวลา 13:30 น.นายพรเกียรติพัวนิรันดร์กูลหัวหน้าสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานการประชุมหารือการจัดทำประเด็นที่สอดคล้องกับเรื่องสื่อสารที่สำคัญตามแนวทางการขับเคลื่อนนโยบายและแผนปฏิบัติการประชาสัมพันธ์แห่งชาติระดับจังหวัดประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 ที่ห้องประชุมพระเวสสันดรชั้น 3 ศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ด พร้อมด้วยผู้แทนหัวหน้าส่วนราชการและเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม โดยประชาสัมพันธ์จังหวัดร้อยเอ็ดกล่าวว่าสืบเนื่องจากการประชุมคณะอนุกรรมการประชาสัมพันธ์แห่งชาติครั้งที่ 1/2563 เมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายน 2563 โดยมีรองนายกรัฐมนตรี นายวิษณุเครืองามเป็นประธานได้มีมติเห็นชอบแนวทางการขับเคลื่อนนโยบายและแผนการประชาสัมพันธ์แห่งชาติฉบับที่ 5 พุทธศักราช 2563 ถึง 2565 ในมติของการบริหารจัดการข้อมูลข่าวสารในพื้นที่ให้สอดคล้องกับเรื่องสื่อสารที่สำคัญประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 ทั้งนี้เพื่อให้การจัดทำแผนปฏิบัติการประชาสัมพันธ์แห่งชาติระดับจังหวัดประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 เป็นไปตามเป้าหมายและวัตถุประสงค์จึงได้มีการประชุมหารือร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องซึ่งในที่ประชุมได้มีการแลกเปลี่ยนนโยบายและความคิดเห็นด้านการประชาสัมพันธ์ของแต่ละหน่วยงานในการจะทำประเด็นที่สอดคล้องกับเรื่องสื่อสารที่สำคัญตามแนวทางการขับเคลื่อนนโยบายและแผนปฏิบัติการประชาสัมพันธ์แห่งชาติระดับจังหวัดร้อยเอ็ดประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 ต่อไปปิดท้ายข่าววันนี้ที่จังหวัดร้อยเอ็ดพบผู้ติดเชื้อโควิด -19 เพิ่มขึ้น 23 รายยอดผู้ติดเชื้อสะสม 13,187 ราย สถานการณ์โรคโควิด -19 จังหวัดร้อยเอ็ดประจำวันที่ 29 พฤศจิกายน 2564 รักษาหายเพิ่ม 24 ราย กำลังรักษาอยู่ 259 ราย เสียชีวิตสะสม 113 ราย พบผู้ติดเชื้อโรคโควิด -19 เพิ่มขึ้น 23 ราย ยอดติดเชื้อสะสมรวม 13,187 ราย ซึ่งผู้ติดเชื้อโควิด -19 รายใหม่ เป็นผู้ติดเชื้อที่เดินทางมาจากต่างจังหวัด 3 ราย พื้นที่ควบคุมสูงสุด 2 ราย พื้นที่นำร่องท่องเที่ยว 4 จังหวัด 1 ราย ติดเชื้อภายในจังหวัดร้อยเอ็ด 20 ราย สัมผัสเสี่ยงสูงกับผู้ป่วยโควิด -19 ในครอบครัวชุมชน 18 ราย ตรวจคัดกรองในโรงพยาบาล 2 ราย ใน 7 อำเภอดังนี้ อำเภอเกษตรวิสัย 8 ราย เดินทางมาจากจังหวัดสระบุรี 2 ราย กรุงเทพมหานคร 1 ราย ตรวจพบเชื้อโควิด -19 ติดเชื้อในพื้นที่ตำบลเกษตรวิสัย 5 ราย เป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงกับผู้ป่วยโควิด -19 ในครอบครัวชุมชน อำเภอโพนทอง 4 ราย ติดเชื้อในพื้นที่ 4 รายดังนี้ เป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงกับผู้ป่วยโควิด -19 ในครอบครัว ตำบลแวง 3 ราย เป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงจากการร่วมเดินทางไปโรงเรียนด้วยกัน ตำบลคำนาดี 1 ราย อำเภอเมืองร้อยเอ็ด 3 ราย ตรวจคัดกรองก่อนเข้ารับการรักษาเป็นผู้ป่วยในของโรงพยาบาล พบติดเชื้อ 2 ราย ตำบลปอพานและตำบลเหนือเมือง เป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงกับผู้ป่วยโควิด -19 ในครอบครัว ตำบลดงลาน 1 ราย อำเภอโพนทราย 3 ราย ติดเชื้อในพื้นที่ตำบลโพนทราย 3 ราย เป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงกับผู้ป่วยโควิด -19 ในครอบครัว อำเภอเสลภูมิ 2 ราย ตรวจคัดกรองเชิงรุกในงานบุญกฐิน ตำบลเมืองไพร พบผู้ติดเชื้อ 2 ราย อำเภอสุวรรณภูมิ 2 ราย ติดเชื้อในพื้นที่ตำบลสะคู 2 ราย เป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงกับผู้ป่วยโควิด -19 ในครอบครัวชุมชน อำเภอโพชัย 1 ราย ติดเชื้อในพื้นที่ตำบลขามเปี้ย 1 ราย เป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงจากการรับประทานอาหารร่วมกัน ในระหว่างวันที่ 27 พฤศจิกายน ถึง 5 ธันวาคม 2564 เป็นสัปดาห์แห่งการฉีดวัคซีนโควิด -19 ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนกลุ่มเป้าหมายที่มีอายุตั้งแต่ 18 ปีขึ้นไป เด็กและเยาวชนอายุ 12 ปีขึ้นไป ที่ยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีน ขอให้ไปรับบริการฉีดวัคซีนโควิด -19 ที่โรงพยาบาลใกล้บ้านท่าน หรือหน่วยฉีดวัคซีนโควิด -19 ที่ทางพื้นที่กำหนด ขอให้ท่านดูประกาศวันให้บริการฉีดวัคซีนของโรงพยาบาลในพื้นที่ ผู้ได้รับการฉีดวัคซีนแล้วยังคงต้องป้องกันตนเองให้ปลอดภัยจากโรคโควิด -19 อย่างเคร่งครัด ท้ายนี้ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมข่าวทางช่องกมลเคเบิลทีวีและติดตามรับชมได้ทางช่อง 45 CZ New ภาคอีสาน HD จานดาวเทียม IPM หรือจานสีส้ม ดิฉันวิภาวันพร้อมด้วยคุณวิเศษณัฐศรีขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ